เอารถ
โอเค
ปั๊บ เอามา ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนคือเรา ทำหลุมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้อง ทำไงครับกรีดยางกรีด
ต้องถุงตัวนี้ให้แน่นพยายามให้แน่น อย่าให้ดินมันแตกถ้าดินแตกมันจะตาย
ครับผม
กรีดก้นถุง ปั๊บ นะแล้วก็ดึงออก ก็วาง เพื่อป้องกันดินแตกแล้วก็กรีด ขั้นตอนนี้แรก ขั้นตอนต่อไปจับปุ๊บลงดินเลยไม่ต้องจับนี่ ไม่ต้องจับถุงมันจะไม่แตก นี่
อืมครับ
ลงปั๊บ ก็แกะถุงมา แล้วก็ดึงถุงออกในหลุม ไม่ต้องแกะจากข้างบนกันดินมันแตกมันจะตาย ก็ดินลงอัดให้แน่น ดินลงอัดให้แน่น ถ้าไม่แน่นถ้ามันขังมันคึงโคนจะเน่า มันจะตาย
อืม
นี่คือขั้นตอนสุดท้ายเสร็จเรียบร้อย ในระบบเบี้ยยางปลูกเสร็จหันไปด้านไหนก็หันตามกันไปหมด
คือทุกต้นต้องหันไปทางเดียวกัน
ทางเดียวกันหมดนั่น คือจบ ไอ้ช่วงนี้เราไว้ใส่ปุ๋ยไว้ทำหญ้า
ครับโอเค
ขั้นตอนสุดท้ายจบ
ครับผมขอบคุณ